สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรีวิว Apple Watch ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ อันนี้เป็นตัวเรือนสแตนเลสครับ นี่กล่องครับอลังการ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัว Apple Watch ที่ผมได้มามันทำอะไรยังไงกันบ้าง หลังจากที่ใช้มาร่วมๆอาทิตย์แล้วครับ Apple Watch รุ่นที่ผมได้มานะเป็นรุ่นเรือนสแตนเลสแล้วก็เป็นหน้าจอ sapphire ตัวกล่องจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือข้างในจะมีเป็นกล่องพลาสติกสำหรับใส่ตัวเรือนเข้ามา ซึ่งตัวเรือนเนี่ยเขาจะวางมาในผ้ากำมะหยี่จะมีสกรีน Apple Watch อยู่ จะวางมาประมาณนี้ครับ ตัวเรือนก็ใส่สายมาให้แล้ว ในกล่องที่ผมอยากให้ดูก็คือคู่มือ อันนี้เป็นเครื่องมาจากฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะมีเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษที่เป็นเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆว่าปุ่มนี้ทำอะไร ที่สำคัญเนี่ยตอนเลือกซื้อเนี่ย Apple ไม่ได้บอกว่าจะให้ สอง สายนะครับ ผมเลือกไปเนี่ยก็คือเป็นตัว เอ็ม แอล ก็คือไซส์ใหญ่ แต่ Apple ให้เป็น เอส เอ็ม มาด้วย ก็คือ สอง สายสามารถเปลี่ยนได้ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ต เป็นตัวธรรมดา เป็นตัวเรือนทองก็จะได้ สอง สายสำหรับตัวสายที่เป็นสายยางนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวสายชาร์จ ซึ่งให้มาโคตรยาวเลยครับ ความยาวสายก็ยาวมากฮะตัวตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแม่เหล็กวางแปะไปอะแดปเตอร์ชาร์จกำลังไฟของตัว iPhone แต่อันนี้เป็นหัวฮ่องกง เป็นหัวแบบพับ สาม ขารุ่นใหม่ที่ Apple ทำวิธีก็คือง้างออกมาแล้วมันจะ สาม ขาเนี่ยมันจะออกมาด้วยเลยทันทีนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับว่าตัว Apple Watch ทำอะไรกันบ้างครับ เรามาดูตัวเรือนของ Apple Watch กันนะครับ ตัวเรือนที่ผมได้มาเป็นตัวเรือนสแตนเลสนะ แล้วก็หน้าจอเป็น sapphire นะตัวเม็ดมะยมของรุ่นตัวสแตนเลสเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีดำ วัสดุตัวเรือนก็ผมว่ามันเป็นสไตล์ Apple ที่ค่อนข้างเนี้ยบเนี้ยบมากในการผลิตด้านข้างก็คือข้างซ้ายตรงนี้จะเป็นช่องลำโพงกับช่องไมโครโฟนสำหรับพอมี notification มีเสียงโทรศัพท์เข้าใช้คุยโทรศัพท์ ด้านหลังเป็นปุ่มเซ็นเซอร์ที่ Apple ทำมาตรงเนี้ยตรงสีดำเนี่ยเป็นเซรามิก ความนูนตรงเนี้ยจะมีมากกว่าตัวเรือนอีกนิดนึง จะเห็นขอบ เซ็นเซอร์หลักๆ ก็คือเป็นตัว heart rate monitor คือตัววัดชีพจร heart rate เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเขียวก็คือจับชีพจร ซึ่งผมลองดูละทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เนี่ยตัวเลขไม่ต่างกัน ตรงสายเดี๋ยวผมถอดให้ดูว่ามันเป็นยังไง ปุ่มอยู่สองข้างครับ เราก็กดแล้วเราก็เลื่อนสายซึ่งมันง่ายง่ายง่ายมากครับ ใครจับก็รู้สึกว่าเฮ้ย Apple มันคิดมาแจ๋วจริงๆตรงนี้ต้องยอมให้ วิธีการใส่ก็เหมือนกันฮะก็คือใส่ไปแค่นี้ครับ ความแน่นหนาของสายแน่นหนามากครับ ไม่หลุด วัสดุของตัวสายที่เป็นสายซิลิโคนสายยาง ผมเลือกมาเป็นสีขาว ซึ่งก็ไม่ทราบอะไรดลใจผมเหมือนกันให้เลือกสีขาวเพราะมันเลอะง่ายมากจริง ส่วนของสายเนี่ยต้องบอกว่าสายค่อนข้างนิ่มมาก ใส่แล้วส่วนตัวผมผมอาจจะโชคดีที่ไม่แพ้ก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีข่าวว่ามีคนแพ้เหมือนกัน ก่อนอื่นการเรียกนาฬิกามาดูเนี่ยทำได้ สอง แบบก็คือพอเราพลิกข้อมือขึ้นมาหน้าปัดติดเอง หรือ ถ้าหน้าปัดมันดับลงไป เราไม่ได้ตั้งค่าให้มันพลิกขึ้นมาแล้วติดเองเนี่ยเราสามารถที่จะแตะลงไปให้หน้าจอขึ้นมาอย่างนี้ได้ Apple Watch เนี่ยมีการกด สอง แบบก็คือเป็นกดแบบเรียกว่า touch แล้วกันก็คือแตะแล้วก็เป็น push ใช้แรงนิ้วกดเข้าไป ตัวเรือนก็จะมีการสั่นเพื่อให้ทราบว่ามีการกดลงไปตรงนี้นิดนึงนะฮะ ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกา ถามว่าผมชอบอันไหนผมชอบ Mickey Mouse ก็น่ารักสุดแล้วครับ แล้วก็มีใช้อันนี้ ตัวนาฬิกาอันใหญ่ แล้วก็มีที่ใช้ล่าสุดก็คือดูดาวครับในหน้าจอนี้เนี่ยเราสามารถดู ใน ระบบสุริยะจักรวาลได้ว่าดาวแต่ละดวงตอนนี้อยู่ที่ไหน พอเลื่อนที่เม็ดมะยมเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยดาวแต่ละดวงไปหมุนโคจรอยู่ตรงไหนบ้าง ดูในส่วนของพระจันทร์ได้ว่าช่วงนี้พระจันทร์เป็นช่วงของข้างขึ้นข้างแรม แล้วก็จะใกล้จะถึงตัวฟูลมูนหรือยังเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะทำตัวหน้าปัดนาฬิกาเอง เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน สำหรับการตั้งค่าในส่วนของ Apple Watch นั้นเราตั้งอยู่ในแอป Apple Watch อยู่บน iPhone นะฮะซึ่งก็เป็น iPhone แปดจุดสอง ขึ้นไปนะฮะ ในแอปก็จะเป็นตัว setting ของ Apple Watch อย่างเดียวจะมีตัวแอป Layout ตัวแอป Layout เนี่ยก็คือตัวหน้าปัดเวลากดเข้าไปในแอปว่าให้มันเรียงไอคอนยังไง ซึ่งเราสามารถเรียงไอคอนได้จากในส่วนนี้ก็ได้นะกดค้างไปนิดนึงแล้วก็เลื่อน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 หรือกดจากนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกัน วิธีกดอยู่บนนาฬิกาเนี่ยก็จะเหมือนใน iPhone แล้วก็คือกดค้างไปที่แอปนิดนึงแล้วเดี๋ยวมันจะสั่นๆ ถ้าดูทีละส่วนเนี่ยก็คือจะหลักๆจะคล้ายๆกับบนตัว setting ของ iPhone Airplane Mode Do not disturb ตัว brightness and text size เนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญ privacy heart rate fitness tracking อันนี้คือในส่วนของแอปที่มีอยู่เดิมบนนาฬิกา ถัดมาก็คือในส่วนของแอปที่เป็น third party นะผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันก็คืออย่างเช่น ถ้าแอปไหนที่อยากเอาเข้าในตัวโทรศัพท์เนี่ยก็คือหลักๆต้องมีแอปนั้นอยู่ในตัว iPhone ด้วย อย่างเช่นผมแอป เอ บี ซี News ตรงนี้นะฮะ ก็คือมันโชว์อยู่ ถ้าวิธีที่จะเอาออกไม่อยากให้โชว์บนนาฬิกาแล้วก็คือกดปิดครับ อันนี้ก็จะหายไป ถ้าอยากให้ขึ้นมาอีกก็กดเปิด อ่า อันนี้มาอยู่ด้านนี้ ขนาดแอปบน Apple Watch เนี่ยไม่ใหญ่มากนะ ในส่วนนี้ต้องเข้าไปดูฮะ แอปไหนที่ลงใน Apple Watch ได้เนี่ย ตอนที่อยู่ใน App Store เนี่ยเขาจะมีหน้าจอ Apple Watch มาปรากฏอยู่ด้วยว่าแอปนี้รองรับ Apple Watch แล้ว บนโทรศัพท์เนี่ยเราสามารถที่จะดูในส่วนของฟีเจอร์ แล้วก็ดูได้ว่าแอปไหนที่รองรับ Apple Watch แล้วก็จะมีรายชื่ออยู่ Glance ก็คือในส่วนของ Quick Menu พอเราสไลด์จากด้านล่างขึ้นมาด้านบน Quick Menu ขึ้นมาในหน้าจอของตอนดูนาฬิกาเราสามารถตั้งได้ว่าให้แอปไหนเป็น Quick Menu ในส่วนของ Glance ได้ ซึ่งตอนแรกสุดนะฮะผมเอาทุกแอปมาไว้ใน Glance หมดเลยครับ มีปัญหาครับพอเวลาแอปเยอะมากเนี่ยมันปัดเมื่อยมากครับ พอใช้ไปสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็จะปรับตัวได้ครับ การเข้าถึงตัวเมนูแอปของนาฬิกานะฮะ ก็คือพอเราอยู่ที่หน้าปัดนาฬิกากดที่ปุ่ม Digital Crown ก็จะเป็นการเข้าสู่หน้าจอของไอคอนแอปต่างๆ อันนี้เป็นตัว WatchOS หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง เรามาดูในส่วนของ Setting ก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง Setting เนี่ยก็จะเหมือนแยกออกมาจาก Setting หลักที่อยู่ในแอปบน iPhone นะฮะ Time นี่ตลกมากเลยว่า Apple คิดเผื่อไว้ครับว่าสำหรับคนที่ชอบตั้งเวลาเผื่อ เวลาจริงตอนนี้บ่ายสามห้าสิบสามคุณสามารถตั้งเวลาเผื่อให้เร็วขึ้นไปอีกก็ได้ ผมสามารถตั้งได้ว่าจะให้บวกอีกกี่นาทีผมบวกอีกสิบนาที นาฬิกาของผมตอนนี้ห้าสิบสี่โดยที่ตอนนี้ก็คือเวลาที่จะแสดงเนี่ยคือสี่โมง การเชื่อมต่อตัวบลูทูธเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนก็คือสามารถต่อที่เป็นตัว device ธรรมดากับที่แบ่งแยกออกมาเนี่ยคือเป็น health device อันนี้ต้องรอดูว่าจะมีอะไรออกมาบ้างนะครับในอนาคต ถัดมาเนี่ยที่อยากให้ดูก็คือตัวของ text size ก็คือเราสามารถปรับได้ว่าจะให้ text size ใหญ่แค่ไหนบนหน้าจอ Sounds and haptic ตัว Sound and haptic เนี่ยก็คือเป็นการแจ้งเตือนด้วยทั้งเสียงแล้วก็การสั่น อันนี้คือส่วนของเพลง แบ่งเป็นสองส่วนก็คือในตัวเครื่องนะฮะ ก็คือ Apple มีหน่วยความจำอยู่ในเครื่อง Apple Watch อยู่ด้วย ซึ่งเราสามารถลงเพลงไปได้ ตอนกดใช้ก็คือเรากดหนัก แล้วก็เลือก source ว่าจะให้เป็นจากไหน ซึ่งถ้าเป็นการเลือกฟังจาก Apple Watch เนี่ยจำเป็นที่จะต้องต่อหูฟัง Bluetooth ถ้าเป็นลักษณะการเลือก iPhone เนี่ยก็ซิงค์เป็น Mirror ขึ้นมา ตรงเนี้ยจะคล้ายๆกับ Quick View ในอดีตที่มันทำได้ค่อนข้างเร็วกว่านิ้ว พอเลื่อนไปเยอะปุ๊บ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือตัวใหญ่ ให้รู้ว่าเราอยู่โหมดตรงไหนอยู่ผมลองเล่นเพลงให้ดู โทรศัพท์ก็จะดังเนี่ยครับ
รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอ
ตัวแอปพลิเคชันที่เป็น third party เท่าที่ใช้มายัง
ไม่
hang บ่อย ไม่ว่าจะกดแอปไหนเนี่ย เท่าที่ลองใช้ก็จะมีขึ้นมาว่าไม่สามารถเชื่อมต่อหาข้อมูลได้ connection error บ้าง หรือ อยู่ดีๆก็จะพิษออกมาเองก็มีบ้างเหมือนกัน การทำงานของ Apple Watch ในส่วนของนาฬิกาเนี่ยเป็นการ sync ข้อมูลจากตัว iPhone ของเรานะ ซึ่งถ้าเราปิด Bluetooth โทรศัพท์หรือบนนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาก็จะไม่สามารถใช้ในส่วนของ phone ตรงนี้ได้ พอกดเข้าไปนะกดดู Contact วิธีการโทรไม่สามารถที่จะกดปุ่มได้นะฮะ แค่จากรายชื่อจาก Recent Call จาก Favorite ตรงนี้ได้อย่างเดียว หน้าจอตอนโทรจะเป็นอย่างนี้ ส่วนพอมีโทรศัพท์เข้ามานะฮะตัวโทรศัพท์ก็จะดังอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เนี่ยคือเสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงจากนาฬิกา พอพลิกขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าจอ แล้วเราก็สามารถกดรับจากตรงนี้ได้เลย สำหรับเสียงในการคุยโทรศัพท์โอ้ทำได้ดีจริงๆ ก็คือคู่สนทนาบางคนก็ไม่รู้ว่าผมใช้เป็นนาฬิกาพูด ผมเข้าใจว่าตัวไมค์เนี่ยมีการตัดเสียงด้วย ทุกคนที่ผมคุยด้วยแล้วบอกว่าคุยอยู่บนนาฬิกาเนี่ยทุกคนจะบอกเฮ้ยเสียงมันชัด ไม่เชื่อว่าเป็นเสียงที่นาฬิกา สำหรับข้อเสียของการใช้โทรศัพท์บน Apple Watch เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือ การที่เราโทรศัพท์เข้า call center แล้วต้องกดปุ่มบน Apple Watch ทำไม่ได้ครับ
ธนาคารกสิกรไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการ K Contact Center อายัดบัตรกด ศูนย์ ศูนย์
ก็คือต้องมาใช้บนนี้แล้วก็กดเอาครับ การใช้งาน Siri แล้วก็ดู dictation บนนาฬิกากดที่ปุ่มเม็ดมะยมค้างไว้จะเข้าสู่ตัว Siri ช่วยหาร้านอาหารให้หน่อย เมนูขึ้นมา ซึ่งพอกดเข้าไปเนี่ยก็จะไปลิงก์เข้าไปที่ในส่วนของแผนที่นะฮะ ตั้งปลุกตอนแปดโมงเช้า เกี่ยวกับ dictation นะฮะ อันนี้ที่จะเห็นชัดสุดเนี่ยก็คือ message แล้วกัน กดที่รูปไมค์ครับ เสร็จงานแล้วช่วยโทรกลับด้วย การคิดของตัว Siri บนนาฬิกาก็จะอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเหมือนต้องส่งข้อมูลเนี่ยเข้ามาที่โทรศัพท์ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์เนี่ยในการคำนวณ ก็เลยมีการส่งข้อมูลกลับไปกลับมาช้า ซึ่งจะมีการ delay นิดนึงนะ อันนี้ผมพูดไปก็คือ ตัว Siri ก็เลยพิมพ์ไปด้วย Dictation ก็พิมพ์ไปด้วยตลอดเวลาตรงนี้ สามารถที่จะส่งได้ สอง แบบคลิป Audio หรือ Dictation ที่ตัว Siri ตัว Dictation พิมพ์เนี่ยพออยู่บนนาฬิกาเนี่ยด้วยความที่มันไม่มีแป้นพิมพ์การที่เราจะต้องใช้เสียงในการโต้ตอบกับเพื่อน พิมพ์ข้อความเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ แอปที่รองรับปัจจุบันก็คือหลักๆส่วนของ Message ของ Apple เอง แล้วก็ถ้าแอปอื่นเนี่ยปัจจุบันจะเป็น Twitter ผมตอบจอสร้อย ตอนนี้รถติดมากเลยครับ แถวแถวสุทธิสาร ซึ่งตอนนี้แอปที่รองรับประมาณนี้ยังมีไม่เยอะตัว ไลน์ ยังแค่ใช้อ่านที่เป็น new message ซึ่งมีการอ่านครบแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นแล้วฮะซึ่งยังทำอะไรไม่ได้นะฮะในตัว ไลน์ ก็มีแต่การให้ส่งสติกเกอร์เอา การตั้งให้ใช้ตัวนาฬิกามือซ้ายมือขวานะตามรูปแบบอยู่บนมือซ้ายนะแล้วก็ตัวเม็ดมะยมอยู่ด้านบนสำหรับคนที่ถนัดขวานะสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าในโทรศัพท์ได้นะครับ ก็คือเข้าไปในส่วนของแอป Apple Watch ในส่วนของ General ส่วนของ Watch Orientation เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่อยู่บนข้อมือซ้ายขวา แล้วก็ตัว Digital Crown เนี่ยก็คือจะให้อยู่ข้างซ้ายข้างขวา ผมกดไว้ที่ข้างซ้ายเนี่ยนะฮะตัวหน้าปัดก็จะแบบกลับหลัง ก็คือจะเหมาะกับคนใช้ งานมือขวาอย่างนี้นะฮะซึ่งพอเราหมุนเนี่ยก็จะหมุนได้อย่างนี้เลยนี่นะครับผมเลือกกลับมาที่ right side นี่นะฮะ ก็จะหมุนกลับมา เรื่องแบตเตอรี่ของ Apple Watch นะครับอย่างที่เราทราบกันดีก็คือ Apple บอกว่าใช้ได้ทั้งวันเนี่ยแต่ทีนี้ทั้งวันของ Apple เนี่ยคือเขาจำกัดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงนะซึ่ง ในการใช้งานจริงที่ผมใช้เนี่ยมาร่วมๆหนึ่งอาทิตย์นะฮะแล้วก็วันนี้ก็คือเริ่มสตาร์ตตั้งแต่ตอนประมาณ เก้าโมง เก้าโมงครึ่งตอนนี้ สี่โมงครึ่งก็เป็นเวลาประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงแล้วฮะถามว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ แบตเตอรี่ของ Apple Watch ใช้งานได้ครบทั้งวันจริงหรือเปล่า อย่างจากที่ลองมาใช้ได้ครับ แต่ทีนี้ก็คืออยู่ที่ว่าคุณเป็นคน popular ด้วยแค่ไหน เช่นมีเพื่อนส่ง notification หรือส่ง message โพสต์ Facebook แล้วมีการแจ้งเตือน แต่จากที่ผมใช้นะฮะ ก็คือผมสามารถที่จะ อันนี้เรียกว่าแถเลยแล้วกัน ก็คือผมสามารถที่จะลากให้ Apple Watch ใช้งานไปได้ถึงประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงครับโดยที่ผมไม่ได้ชาร์จเลย ก็คือชาร์จครั้งเดียวผมลากไปได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมง ซึ่ง ยี่สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยแบตยังเหลืออยู่ประมาณ ประมาณนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่ใช้ได้ต่อ จริงๆแล้วก็คือถ้าจะลากแล้วแถไปถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือใช้ได้ ถ้าในคำแนะนำจริงๆก็คือตกกลางคืนก็ควรชาร์จครับ การชาร์จแบตเตอรี่ใช้เวลาราวๆ สอง ชั่วโมงนะครับในการที่จะชาร์จแบตแบตเต็ม Apple มีตัว Safe Mode ครับ ก็คือพอกดไปเนี่ยก็คือจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวนาฬิกาเนี่ยเพิ่มจำนวนชั่วโมงการใช้งานเพิ่มขึ้น แต่จะตัดการทำงานในส่วนของ notification ต่างๆเนี่ยหรือการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์เนี่ยตัดออกไป เหลือแค่หน้าจอนาฬิกาอย่างเดียวครับที่ทำให้เราดูนาฬิกาได้อย่างเดียว ปัญหาในการใช้งาน Apple Watch นะครับ เท่าที่ใช้อยู่ก็จะเป็นในเรื่องของความเป็น notification device ผมเรียกอย่างนี้เลยแล้วกันคือทุกอย่างที่เป็นการแจ้งเตือนเนี่ยมันจะมีมาอยู่ใน Apple Watch เพราะฉะนั้นพอเรามีมีอะไรเข้ามาเนี่ยนาฬิกาก็จะดัง แล้วก็เนี่ยครับมันจะทำให้เราต้องดูอัดไปด้วย เราก็ต้องดูนาฬิกาไปด้วยว่ามีอะไรตรงนี้นะฮะซึ่งกดแล้วเสร็จปุ๊บสมมติมีเพื่อนส่งอะไรมาอีกทีหนึ่งเราก็จะต้องดูอีก มันก็จะเสียบุคลิกมากลองนึกในภาพธรรมชาติคุยกับลูกค้าอยู่เงี้ยแจ้งเตือนได้ทุกอย่างต้องไป set up ตรงนี้ให้ดีๆ ให้เหมาะกับเรา การแจ้งเตือนเนี่ยให้แค่เหมาะสมก็พออย่ายกขึ้นมาแบบตลอดเวลาเพราะมันจะเสียบุคลิกมากครับตรงนี้ก็ให้ระวังกันด้วยครับ สรุปครับสำหรับ Apple Watch ที่เรารีวิวกันแล้วก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ หัวข้อแรกก่อนคือความน่าใช้น่าใช้หรือเปล่า น่าใช้ครับ ถ้าคุณมีเงินเหลือพอที่จะซื้อไม่ได้ลำบากอะไรนะ ราคาเริ่มต้นในต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน บาท เข้ามาเมืองไทยผมว่าต้องบวกไปกว่านี้ประมาณ สองถึงสามพัน บาทแต่ละรุ่น แบตเตอรี่ได้ตามสเปคที่ Apple บอกจริงๆ ก็คือได้แบบ all day ตรงนี้นะครับก็คือใช้งานได้ทั้งวันไม่มีปัญหาครับ ถัดมาเรื่องกันน้ำครับ สามารถทำได้อย่างที่ Apple บอก แล้วก็ในการทดสอบของหลาย ๆ เว็บต่างประเทศทำได้ดีกว่าที่ Apple บอกด้วยซ้ำเรื่องแอปพลิเคชันบน Apple Watch ถ้าไม่ใช่แอปพลิเคชันที่เป็นของตัว Apple เองเนี่ย Instagram Twitter หลาย ๆ แอปมีเป็นแอปเสริมขึ้นมา ภาพรวมยังไม่เสถียรพอที่จะไว้ใจได้ว่าใช้งานได้ ดีทุกครั้ง ยังมีการ hang ยังมีการ force quit อยู่ดีกดเข้าไปในแอป แล้วก็เด้งออกมาอย่างเงี้ยยังมีอยู่บ้างนะฮะ เรื่องความน่ารำคาญครับ notification มาแล้วผมก็ต้องยกดูอยู่ในห้องประชุมหรือคุยกับลูกค้าอยู่ อันนี้ขอให้ระวังมาก ๆ ให้ตั้งค่าให้ดีๆ ผมว่าตัว Apple Watch เนี่ยเป็นอะไรที่ Apple คิดมาค่อนข้างเยอะเยอะมากจริง อย่างบางฟังก์ชันที่เราเห็นกันไปแล้วอย่างเช่นการให้ตั้งนาฬิกาเผื่อไปเลย สิบ นาทีเนี่ยก็สามารถมีได้ ถือว่า Apple คิดมาดี ในส่วนของ Siri แล้วก็ Dictation ครับ เป็นโชคดีที่เราได้รีวิวหลังจากที่ตัว Apple อัปเดต Watch โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง ทำให้ support ตัวภาษาไทย ทั้งเมนูภาษาไทย แล้วก็ตัว Siri ภาษาไทย Dictation ภาษาไทยตรงนี้ช่วยให้ใช้งานตัว Apple Watch ได้ดีขึ้นนะฮะ ก็เราสามารถที่ยกนาฬิกาแล้วก็ใช้ Siri จากบนนี้ได้เลยบอกให้ตั้งปลุก ให้ทำนู่นทำนี่ ถ้าจากระดับ สิบ ผมให้ประมาณ หก สี่ คะแนนที่เหลือสำหรับผมเนี่ย ขอดูในส่วนของ โอ เอส ตัว Watch โอ เอส ในลำดับถัดๆไปก่อนว่าดีขึ้นไหมแอปพลิเคชันที่เป็น third party ดีขึ้นมากแค่ไหนตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปพบกันใน Apple Watch รุ่นต่อไปครับ